สวัสดีครับ มาสุดหล่อล้มต้นไม้กันนะครับวันนี้ นี่ อ่าให้ท่านผู้ชมชมสักต้นหนึ่งเนาะ ก็จะลื้อหมดนะครับโน่นแหละทิวยาวไปนู่นเลย นะลื้อใหม่หมดนะครับ อ่า เอา โอ้วันดำเลย อ่ะเอาลงมาให้ได้ มันเป็นต้นกระทุ่มนะครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับเปิดหน้าดินแล้ว อ่าวนวนเอาให้ได้นะครับมันเป็นดินทรายนะครับ นั่นยุบแล้ว อ้าวลุยมายังอยู่ที่บ้านคลองอีขาวนะครับท่านผู้ชม วังไสภูนพิจิตรนะครับโอ้โหดินทราย มาวัดความแรงกันหน่อย ยังชั่วโมงละเจ็ดร้อยนะครับท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม หลังจากที่ เป็นดินเหนียวนะครับ อ่าเปลี่ยนรสชาติมั่งนะครับมาเจอดินทราย เออใจเย็นไม่ต้องบูมบาม เอาครับเซาะเริ่มลึกแล้ว เจอรากไม้หรือเปล่า วันนี้ก็มาไกลจากบ้านอีกเช่นเดิมนะครับถึงวังไซพูนเลย ถึงก็ล้อฟรีเลยเจอดินทรายเข้าไป อ่ะเอาลงมาให้ได้ ต้นหน่อยเดียวเอง โอ้รากลึกมากนะครับต้นกระทุ่ม อ่าเปิดรากแล้วเปิดโคนแล้ว มาต่างอำเภอบ่อยสงสัยดอกยางจะหมดนะครับเดินรถตัวเปล่ามาด้วยนะครับไม่ได้มีรถขนส่งนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อ่าต้นใหญ่กว่านี้ยังเอาลงมาแล้ว อ่าอ่า เอิดอ่า โอ้โหถึงก็ดับครับถึงก็ดับ <laughs> โอ้ฟรีด้วยเอา เอาละครับเริ่มเห็นรากฝอยแล้ว อ้าวเริ่มขยมครับเริ่มขยม โอ้รากมันก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ยไอเราคิดว่าเป็นดินทรายแล้วก็รากตื้นๆ อ้าวเซาะไปใหม่นะครับ แหมเราคิดว่าพอแล้วยังไม่พอนะครับ อ่าซ้อใหม่นะครับซ้อใหม่ แหมเราคิดว่าลากตื้นๆโอ้โหลึกเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ล้อเล่นเลยนะครับ เอาเอาใหม่ก็เอาใหม่ใจเย็น แม่ต้นแค่นี้เอง โอ้ถอนทั้งคัน โอ้โหไม่สะเทือนเลยนะครับ นี่เฉียวลากไปนะ
จริงดิไฟไม่มา มีไงจริงดิไฟเอาออกเลยนะ
<laughs> อ่าต้องใช้ผานช่วยบ้างนะครับ อ้าวเริ่มเจอดินแข็งอีกแล้ว เห็นเป็นดินทรายที่มันหมูที่ไหนได้นะครับ เขี่ยวตันเลยครับ ใช้บานาน่าเปิดหน้าดินอยู่นะครับ เอาผานช่วยบ้าง เดี๋ยวเอาขึ้นมาที่ความลึกความยาวของรากไม้ จะเป็นยังไง ต้องใจเย็นสักหน่อยนะครับ แม่วันนี้ถึงก็อืดแล้วนะครับสุดหล่อเรา เอาเอาให้ได้เอาให้ได้ ยังไม่มีความรู้สึกเลยนะครับ ไม่มีไหวมีเอ็นเลยอ่ะนิ่งกิ๊ก นั่นแหละครับลากตรง ปลายใบมีดนะครับ อ่ะเริ่มขยับนิดนึง โอ้ เอาเอา โอ้โห ไม่ขยับเลย ไม่เห็นเป็นดินทรายคิดว่าจะหมูหมูตอนนี้ก็เริ่มเจอดินแข็งแล้วครับ อ่ะใบมีด ด้านหน้าปากให้ลึกอีกนะครับ โอ้โหนี่ก็ควันจนลึกแล้ว ไม่ขยับเลย เอาให้ได้ให้ได้ อืม โอ้ อ่าหวั่นไหวแล้วหวั่นไหวเรียบร้อยครับเรียบร้อยอีกหน่อยเดียว เรียบร้อยครับเรียบร้อย ไปไปไหนก็ไป โอ้โหเดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆดิมันหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับติดรากนี้รากเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้โห จับคุณลุนช่อง นี่ครับติดรากนี้รากเดียวเองนิดเดียว แหมเราก็ว่ามันก็ต้อง พันๆอยู่แถวนี้แหละโธ่รากนี้รากเดียวเองนะครับ ไป เขาเรียกต้นกระทุ่มนะครับ ไม่รู้ที่อื่นเรียกต้นอะไรนะครับ ที่เขาเอามาเสียบยอดกระท่อมนะครับเอาเอาเอายอดกระท่อมมาเสียบนะครับ ก็เอาอันนี้เป็นต้นตอนะครับนี่แหละ อ่ะดันกบนะครับ โอ้โห ไอเราคิดว่ากินหมู ขย่มสองสามทีก็จะได้ที่ไหนได้แม้ติดอยู่รากเดียวนี่ อ่ะ จะไปทำอะไรก็ไป อ่ะดันกบซะ อ่าเจอแต่ดินเหนียวนะครับมาเจอดินทรายบ้าง วันนี้ทั้งวันนะครับวันนี้ทั้งวันเขาบอกนะครับโอ้โห ก็เอาดินไปกบที่เราเซาะเมื่อกี้นะครับ เซาะรากไม้เมื่อกี้นี้ ก็ถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมกัน ก็หมายโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ